สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ตามกระแสหน่อยนะ เดี๋ยวคลิปผมออกไปวิดีโอออกไปแล้วไม่ใส่แมสเดี๋ยวมันจะ ดูขัดๆหน่อย ช่วงนี้โควิดเนาะ ก็ถึงจะอยู่บ้านก็จริงผมก็ ใส่แมสขี้เกียจเป็นดราม่า โอเคเนาะกับช่องผมเอง โอเคครับ วันนี้จะ มาสอนวิธีการ หุงข้าวด้วย เตาปิกนิกหรือว่าเตาสนามทั่วไปนะฮะสายแคมปิ้ง จะหุงได้ไหมจะสุกไหมจะกินได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่า จะกินได้ไหม ก็ไม่มีอะไรมากอุปกรณ์ก็มี ข้าว1ถ้วย ก็เป็นแก๊สกระป๋องนะฮะแบบยาวแล้วก็มีเตาสนามเตาปิกนิกเตาแคมปิ้งอะไรพวกนี้ได้นะฮะ เอาไว้ออกทริปออกอะไรพวกนี้ แล้วก็มีหม้อ ของที่เขาเลยก็จะประมาณนี้เข้าป่าเข้าอะไรนะหุงข้าวแต่ส่วนมากอยู่นี้เขาจะ มีแบบว่าสำเร็จรูปอะไรเยอะแต่ถ้าสายแคมปิ้งจริงๆแล้วอะเขาจะเล่นกันอย่างนี้มากกว่า นี่ผมก็สายป่าอยู่แล้วเนาะสายเที่ยวป่าสายเที่ยวอะไรเงี้ย ก็มีกระทะไว้ทำกับข้าวน้อยๆติดรถมอไซค์เมื่อก่อนนี้ผมจะมีมอไซค์เอาเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็ กางเต็นท์อะไรเงี้ยแคมปิ้ง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเริ่มกันเลย นะครับ อันนี้เราก็เป็นแก๊สจุดในตัวเลยจะมีแมกนีโนตรงนี้นะผมติด ปิดไฟฝั่งนี้แต่เราก็เปิดแก๊สก่อนฮะ อันนี้เป็นแก๊สกระป๋องแบบยาวนะฮะเป็นสามกระป๋องร้อยใช้หมดแล้วทิ้งเลยถ้าแก๊สซาลาเปานี่มันนั้นมันเติมได้ แต่อันนี้เติมไม่ได้ใช้แล้วทิ้งเลยนะฮะ เปิดแก๊สแล้วนะฮะ เขาจะติดแบบนี้อันนี้มีที่วางลมด้วยโอเค พอเสร็จแล้ว นี่นะใส่ข้าวลงไป ประมาณ1ถ้วยกะเอา ไม่ต้องเยอะ คนเดียวเนาะอะไรประมาณนี้ แล้วใส่น้ำลงไปเลยผมจะไม่ซาวนะ ใส่ลงไปเลย เพื่อความรวดเร็ว ใส่ลงไป ประมาณเกือบเต็มอ่ะ เหลือประมาณแค่เนี้ยต่อหนึ่งหม้ออันนี้เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันแล้วแต่ เร่งแก๊สเลยครับเนี่ย วันนี้ก็รอจนกว่าจะเดือด สายแคมปิ้งสายป่าเนี่ยเขาจะรู้กันดีอยู่แล้วพวกนี้ เห็นไฟไหมเห็นไฟแก๊สแดงระบังลมได้ เพื่อให้เขาเดือด สะดวกสบายครับ แต่ต้องคนเป็นหน่อยนะถ้าคนไม่เป็นมันก็จะออกแนวดิบไหมหรือแฉะอะไรเงี้ยประมาณนี้กินกันไม่ได้อันนี้ก็เตาทำกับข้าวทั่วไปเล็กๆน้อยๆสำหรับคนชอบ เที่ยว ชอบเที่ยวชอบอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งถามว่าลำบากไหมแต่มันก็ไม่เชิงลำบากหรอก แต่ถ้าคนเป็นก็ชอบจะมีชุดของเขาเนี่ยเป็นพวกกาแฟต้มกาต้มอะไรพวกเนี้ยมีแรงดันกากาแฟออกมามีหลายอย่าง ถ้าพวกแคมปิ้งสายป่าจริงมีอุปกรณ์เยอะเตาปิ้งย่างก็มีผมก็มีโต๊ะปิกนิกเลยแต่ผมไม่ได้ออกมาเก็บไว้ ผมชอบ แบบเที่ยวอะไรเงี้ยชอบ คนด้วยนะกันมันติดจะมีตะหลิวเล็กให้ คน เดือดอะพักนึงถ้าเป็นข้าวหอมมะลิอะมันจะสุกง่าย แต่เป็นข้าวแข็งมันก็จะนานหน่อย ให้เขาเดือด10 กว่านาทีอะ มันจะได้อยู่ เขาก็เริ่มเดือดละ อย่างผมอยู่บ้านผมจะเลยรีวิวอะไรให้ดูแบบ เผื่อเป็นประโยชน์ต่อใครเข้ามาดูก็แนะนำถามได้คอมเมนต์ได้อะไรเงี้ย ว่าทำยังไงที่ผมจะไม่มีกักความรู้ให้คือให้หมดเท่าที่ผมรู้นะถ้านอกเหนือจากนี้ถ้าผมไม่รู้ก็คือผมบอกไม่รู้ เทคนิคมันเข้าไปดูใน พวก YouTube ได้การเที่ยวป่าแคมปิ้งหุงข้าวทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ย ผมจะอยู่ในกลุ่มนี้ไง เที่ยวมั่วรอบโลกอะไรพวกเนี้ยจะ ชอบบรรยากาศในการ ลำบากอ่ะพูดง่ายแต่มันมีเสน่ห์นะในการเที่ยวอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมถ้ามีเวลาผมก็จะไปเที่ยวอีก ตอนนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้เนาะ อยู่กับลูกกับเมียที่บ้าน ก็กลับมาบ้านก็ ผมว่าจะทำ กับข้าวถุงขายเนี่ยแต่ตอนนี้ตลาดนัดคนก็เดิมน้อยลง ผมก็จะ pre-order เอาทำกับข้าวถุงเอาแต่บ้านเราผมจะขายถุงอยู่กะไว้ประมาณ25 บาทเนาะแต่ก็ให้เยอะแหละให้อิ่มแหละผมอะเห็นใจคนซื้อ แต่เศรษฐกิจแบบนี้เราก็ ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะแต่เราจะให้เยอะหน่อยอย่าไปตามชาวบ้าน เราไม่มีการเอาเปรียบเพราะว่าผมก็คนเคยซื้อกินเหมือนกัน เริ่มเดือดละ ไวมากแก๊สนี่แรงนะ แก๊สกระป๋องอะ ตามลาซาด้าเยอะ สั่งได้อะไรได้พวกนี้ไม่แพงแต่ถ้าเอาดีๆเลยไข่แคมป์เนี่ยตัวหลายตังค์ เป็นแม็กซิโนพวกกลางขามาพับเหลือแค่นิดเดียวเองใส่กระเป๋าใส่เป้ไว้อะใส่เป้ จะบรรจุของได้หลายอย่างอุปกรณ์การเดินป่าอะไรพวกนี้แต่นี่เป็นมันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ใหญ่หรอกแต่มันแบบเล็กๆสามารถยัดใส่รถใส่ลาได้ นะเขาเริ่มเดือดแล้วนะ เป็นฟองละ เราคอยเบาแก๊สเอาคอยคนถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะล้น พอให้ข้าวเป็นเม็ดอะ พอเริ่มเดือดแล้วอะเราเอาเนี้ย ตักเม็ดข้าวมาดูอันนี้ผมจะรัดหน่อยนะเพราะว่า ผมยัง ไม่เก่งเรื่องตัดต่อถ้าตัดต่อเก่งแล้วเนี่ยผมจะทำให้มัน ด้นลงมาแต่นี่ผมด้นสดเลยด้นสดเลยจนกว่าจะเสร็จไปเลยอ่ะ เดือดแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเดือดละ นี่เราต้องคอยคน เบาแก๊สหน่อยนะเบาแก๊สหน่อยนิดนึงเดี๋ยวเขาจะล้น เบาแก๊สหน่อย เดือดแล้ว คนลักษณะเนี้ย เปิดฝานะอย่าปิดเดี๋ยวมันจะล้น ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิจะสุกง่ายเราคอยตักดูเม็ดข้าวเขาว่าเนี่ยถ้าเม็ดข้าวอย่างเงี้ย จนกว่าจะนิ่มนะครับนิ่ม อันนี้เขาเดือดอยู่ ลักษณะนี้ พอเขานิ่มแล้วเนี่ยนะพอเขานิ่มแล้วเราเอามือบี้ดูนะแล้วเราเอามากินก็ได้เม็ดหนึ่งนะ อันนี้คือเทคนิคเลยพอนิ่มปุ๊บมันมีอีกอย่างหนึ่งคือหุงแบบไม่ต้อง เทน้ำแต่อันนี้ผมจะหุงแบบเทน้ำนะเอาแบบยึดหลักโบราณ เป็นแบบว่าเป็นมาตรฐานแล้วกัน ผมจะเทน้ำ คือดงข้าวนั่นเอง แต่บางคลิปบางอะไรเนี่ยเขาจะหุงที่เดียวไปเลยใส่น้ำทีเดียวปุ๊บรอน้ำแห้งไปเลยหวดไปเองมันก็จะสุกไปเองนั่นก็ได้อีกแบบหนึ่งแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันแต่ผมจะอิงโบราณไว้ก่อน รุ่นพ่อรุ่นแม่เราทำมาเราอิงไว้ก่อนแต่ต้องใช้เทคนิคนิดนึงอะทำแบบเนี้ย เพราะว่าผมใส่น้ำเกินขนาดอยู่แล้วให้มันเดือดให้สุกข้าวหอมมะลิจะสุกง่าย นะครับอันนี้ก็รอ พอรอบี้เม็ดสุกแล้วเราก็เทน้ำทิ้งพอเทน้ำทิ้งได้เหลือแต่ข้าวแล้วเราก็มากระดงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดู คลิปนี้ยาวๆอาจจะเป็น10 นาที ว่าจะออกไปยิงปืนให้เพื่อนๆดูเนี่ย ใครอยากดูไหม เดี๋ยวผมจะหาสถานที่โปร่งๆไม่มีคนในป่าเลยเนาะเดี๋ยวผม จะรีวิวปืนบ้าง เดี๋ยวจะออกไปละเพราะว่าปืนต้องยิงบ้าง ออกไปกลางไร่กลางทุ่งกลางท่านู่น นะครับ ก็อยู่บ้านก็เหงา รอขายของรอสิ้นเดือนก่อน รอเงินเข้าก่อน แล้วผมก็จะพอจะ มีทุน ที่จะ เอามาขายกับข้าว ผมจะขายเล่เอา พรีออเดอร์แล้วก็ขายตามตลาดนัดใหญ่ ลองก่อนสัก10 ถุง 20 ถุงอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เอาเยอะเรามีโต๊ะไปกลางแล้วก็วางเป็นจะทำที่นี่พอใกล้เวลาแล้วผมก็จะมัดไปเลยมัดใส่ถุงแล้วก็ใส่ถุงไปใส่รถไปพอถึงนู่นผมก็กางโต๊ะวางเลย จะไม่ได้ไปตักที่นู่นเพราะผมไม่มีรถฟู้ดทรัคไม่มีรถเคลื่อนที่ใหญ่ขนาดนั้น ก็อยู่บ้านก็ ต้องช่วยตัวเองไว้ก่อนตอนว่าตอนนี้ ต้องมาเลี้ยงลูกกับ ป๊าป๊า มาเลี้ยงลูกกับย่า เพราะว่า สงสารย่าแก่แล้วไม่มีคนดู นะครับ นะ เป็นเม็ดละ เดี๋ยวเขาจะเริ่มบาน นะครับ ใกล้ได้ที่ละ มันไม่ได้มีช่องผมช่องเดียวแต่ผมจะช่องผมเนี่ยจะทำแบบรวมๆรวมๆไปเลยว่า ยิงปืนบ้างทำข้าวบ้างแคมปิ้งบ้างท่องเที่ยวบ้างมันจะรวมไปไงผมไม่ได้ทำแยก เลยก็ดูแบบมั่วๆหน่อยแต่ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะเก็บไว้ทุกๆอย่างการทำงานของเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย มีคนโทรนะโทรมาตามอยากให้กลับไปทำงานที่สนามบินก็มีแซวเล่นอะไรเงี้ย ผมออกมาเพราะว่านี่แหละมันไม่มีคนอยู่บ้านแล้วก็หลักๆในสถานการณ์โควิด-19 ตอนเนี้ย มันรุนแรงมากเกินที่เราจะคุมอยู่แล้วอะเพราะว่าที่บ้านผมตอนนี้เขาติดกันเยอะเหมือนกันนะแปลกนะติด แต่ผมตรวจมาแล้วจากกรุงเทพ คือถ้าผมก็ไปหาผู้ใหญ่มาตะกี้มาว่า อาจจะต้องกักตัวนะแต่ผมก็ที่ดีนะผมมีใบมามีใบคือตรวจมาโดนแหย่จมูกมาแล้วแสบหมดเนี่ยตรวจโควิดมาแล้วว่าผมได้การตรวจมาไม่ได้เป็น มีผลเป็นลบไม่ได้ผลเป็นบวกเลยผมได้โชคดีไปก็กลับมาอยู่บ้านเพราะว่าไม่ต้องกักตัวถ้าไม่ได้ตรวจมาเลยเนี่ยอาจจะต้องกักเพราะเป็นนโยบายของเขาก็แล้วแต่เป็นนโยบายของพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรพวกเนี้ย ที่หมู่บ้านต้องทำติดกันเยอะเหมือนกันนะ ผมทุกข์ใจว่าจะไปขายของยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย ขายที่ขายได้ก่อน เขาถามว่าติดจากไหนเยอะนี่เขาถามว่าโทษคนมาจากกรุงเทพที่ไปก่อสร้างอะไรนั่นแหละอันนี้ผมไม่รู้จริงนะเขาฟังเขาเล่ามาอีกทีนึง ติดมาจากตรงนั้นที่ก่อสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้นะติดเรากลับมาบ้านกันเยอะแล้วก็ติดจากกรุงเทพไม่ได้ติดจากที่นี่ เอาละ เม็ดเริ่มบานแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหม พอเม็ดเริ่มบานแล้วเนี่ย เรากดดูว่า ข้าวหอมมะลิมันจะสุกง่ายอุ้ยร้อน แล้วบี้ดู เห็นไหมพอบี้แล้วมันจะติดพายอย่างเงี้ย ไหนวะเนี่ย กล้องไม่เห็นเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบว่าเริ่ม จะเละหน่อยผมก็ หยิบมานะลองหยิบมา กินเลย เริ่มใช้ได้ละ พอเริ่มใช้ได้ปุ๊บเนี่ยเราต้องเผื่อไว้หน่อยนึงอย่าให้เขาสุกบานเต็มที่เราเผื่อดงด้วย ดงใช่ไหมดงยังไง เดี๋ยวผมก็จะไปเทน้ำออก พูดนะเดี๋ยวเทน้ำออกก่อน อุ้ย นี่ครับเป็นไงข้าว แต่ว่ามันยังเละอยู่เราต้องดงอีกแป๊บหนึ่งผมเอาปิงโบราณนะเนี่ยข้าวอุ้ย เนี่ย ผมก็จะมาปิดดงแป๊บหนึ่ง เขย่าไปด้วยดงไปด้วย นะครับเม็ดข้าวสุกแล้ว เป็นข้าวสุกง่ายแต่อย่าปล่อยให้เละกว่านี้นะถ้าเละกว่านี้ก็จะเละไปเลย นี่เป็นการหุงแบบโบราณ การดงข้าวนั่นเอง เปิดนะครับ เราก็คอยคน คอยคน นะครับ ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะ หุงแบบเนี้ย การเอาชีวิตรอดในป่าในอะไรเงี้ยเรามีข้าวสารอยู่ กิน นะครับในข้าว สุกแล้วพอเป็นข้าวหอมมะลิแต่ถ้าเป็นข้าวแข็งก็จะนานกว่านี้หน่อย เนี่ยครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว นี่ครับดูครับเห็นปะ นี่กินได้แล้วนะเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย ไม่ดิบนะบี้เละแล้วต้องบี้ดูว่านี่เห็นไหม นี่คือข้าวที่สุกแล้วนะครับแต่อย่าเกินนี้นะต้องดูจังหวะด้วยถ้าเทน้ำลงไปแล้วเนี่ยถ้าไม่เทน้ำออกเนี่ยมันจะเละ โอเคครับ เราก็ มาแบ่งปันความรู้กันคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ โอเคนะครับผม สวัสดีครับเผื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบาย